สมเพียรเกิดในครอบครัวจนๆในจังหวัดสงขลา เขาเป็นลูกคนที่สี่จากจำนวนสิบคน สมัยเด็กใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก เนื่องจากมีพี่น้องหลายคน ทั้งยังมีฐานะยากจน รายได้หลักมาจากการประกอบอาชีพกรีดยางพารา เดิมทีสมเพียรใช้นามสกุลแซ่เจ๋ง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นเอกสมยา เพราะสมัยนั้นโรงเรียนพลตำรวจไม่รับคนที่ใช้แซ่เข้าอบรม จึงต้องไปขอใช้นามสกุลเพื่อนบ้าน สมเพียรมีชื่อเล่นว่าเนียบ แต่คนอื่นมักจะเรียกติดปากว่าเพียร หรือจ่าเพียร น้อยคนนักที่จะรู้จักชื่อเล่นของเขา ชีวิตในวัยเด็กมีความซุกซนตามประสาเด็กผู้ชาย ซึ่งไม่แตกต่างจากเด็กผู้ชายทั่วๆไป มักชอบปีนป่ายต้นไม้หาผลไม้ป่ากิน ยิงนกตกปลาจับปลา เล่นน้ำในลำคลองตามประสาเด็กชนบทที่ไม่มีของเล่นอื่นๆ นอกจากอาศัยธรรมชาติในพื้นที่เป็นของเล่น นิสัยใจคอเป็นคนร่าเริง กล้าหาญ ไม่กลัวใคร ไม่ยอมคน ยิ่งหากเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องจะสู้แบบหัวชนฝา ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ทำให้เป็นที่รักของเพื่อนฝูง สำหรับการเรียนหนังสือนั้น อยู่ในระดับปานกลางไม่โดดเด่นแต่ก็ไม่ด้อยกว่าใคร ช่วงแรกเรียนหนังสือที่โรงเรียนบ้านวังใหญ่ ซึ่งเป็นโรงเรียนในหมู่บ้าน เมื่อจบชั้นป สี่ ได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์วัดในอำเภอเทพา อาศัยข้าวก้นบาทและที่พักเพื่อเรียนหนังสือต่อ กระทั่งจบชั้นม.ปลาย จึงสอบเข้าเป็นนักเรียนพลตำรวจ ร้อยตำรวจตรีชมเพชรชรัตน์ เพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนพลตำรวจ ที่เคยใช้ชีวิตร่วมรบกับจ่าเพียร ถ่ายทอดชีวิตของพวกเขาในช่วงวัยเรียน และช่วงเวลาที่ปฏิบัติงานกันว่า รู้จักกับจ่าเพียรมานานเกือบสี่สิบปี เรียนโรงเรียนพลตำรวจมาด้วยกัน แต่อยู่กันคนละกองร้อย จ่าเพียรนั้นมีชื่อมานานตั้งแต่เป็นนักเรียนพล เพราะเป็นนักกีฬาและเป็นคนมีน้ำใจ เมื่อเรียนจบต่างแยกย้ายไปอยู่ตามท้องที่ต่างๆ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เขาได้ย้ายมาที่สภ.บันนังสตาจังหวัดยะลา จึงได้พบกับจ่าเพียรอีกครั้ง เขาดีใจมากที่ได้มาอยู่กับเพื่อนรุ่นเดียวกัน ตอนนั้นจ่าเพียรเป็นรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการ สมัยนั้นสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรง มีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหลายก๊กหลายเหล่า อาทิกลุ่มเหมือนเจ๊มะวายิเก่า เซ็งลูกไม้ไผ่ ครูปอสู ล้อตาโลเว พวกนี้จะอยู่ในป่ามีกำลังอย่างน้อยสิบคนขึ้นไป ทางโรงพักได้จัดชุดลาดตระเวนออกหาข่าว โดยชุดของเขามีสิบเอ็ดคน หลังจากที่หัวหน้าชุดได้เสียชีวิต จ่าเพียรก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าชุดแทน ชาวบ้านรักจ่าเพียรมาก เวลาจะไปทางไหนก็จะมีคนมาบอกจ่าเพียรเสมอว่า อย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนี้ ชุดของเขาจะทำงานกันทุกวันพุธและวันเสาร์เพราะเป็นตลาดนัด สาเหตุเพราะคนจะเยอะ จะได้รู้กันไปเลยว่าใครเป็นญาติพี่น้องใคร ไม่ต้องมาอุบอิบกัน ประกาศกันให้ชัดเลย แต่ทุกครั้งที่ชุดเขาทำงาน ก็ไม่เคยมีใครมาต่อว่าว่ายิงผิดตัว เพราะกลุ่มที่ถูกยิงเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบทุกราย โจรสมัยก่อนจะแต่งเครื่องแบบอาศัยอยู่ในป่าลึก มักจะชอบเรียกค่าคุ้มครอง ยิงใครต้องมีเหตุผลไม่บูมบาม ตำรวจต้องเดินเข้าไปหาโจรเข้าไปในป่า สิบถึงยี่สิบ กิโล ถึงจะได้เจอโจร และมักจะเดินทางในเวลากลางคืน ทุกคนจะสวมรองเท้ายางคู่ละสิบบาท เดินลัดเลาะไปตามต้นไม้ไม่ให้ใครเห็น ให้เหมือนเหมือนชาวบ้านธรรมดา ตอนนั้นสามารถเด็ดหัวคนสำคัญของขบวนการได้หลายคนอาทิ ไอบะบางลาง หรือขบวนการคนสำคัญสำคัญของบันดังสตา ซึ่งผลงานต่างๆล้วนเป็นฝีมือของจ่าเพียรทางนั้น จ่าเพียรชอบทำงานไม่ชอบอู้ ชอบเดินหน้า สั่งให้ทำอะไรก็ทำ สั่งให้เข้าป่า สองถึงสาม วัน แต่ดันเข้าไป สี่ถึงห้า วัน เขามีจุดหมายว่าจะต้องทำให้ได้ ถ้ารู้ว่าโจรอยู่ที่ไหนเขาก็จะไปทันที ไม่เคยได้ยินจากปากว่าอย่าไปดีกว่า ภารกิจเข้าป่าล่าโจรของชุดยูงทอง แม้จะประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ แต่บ่อยครั้งลูกทีมต้องฝ่าดงกระสุนเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ แม้แต่หัวหน้าชุดอย่างสมเพียร ก็ถูกยิงบาดเจ็บมาแล้วหลายครั้ง จากผลการทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่นี้เอง มีส่วนสำคัญทำให้จ่าเพียรได้รับเลื่อนชั้นยศอย่างรวดเร็ว เพราะมีผลงานเป็นเครื่องการันตี ครั้งแรกจ่าเพียรถูกยิงที่ป่าวัง จากนั้นก็โดนมาเรื่อยๆ ร้อยตำรวจเอกชมเล่าต่อว่า บางครั้งจ่าเพียรนั่งยิงอยู่ใกล้ๆตัวเขา กระสุนเฉี่ยวไปมาใกล้ตัวเขาบ่อยครั้ง แต่จ่าเพียรนั้นบ้าบิ่น ยิงเป็นยิง บางครั้งถูกยิงก็ไม่ยอมบอก จะสู้จนกว่าโจรจะถอยหนี จนเคลียร์พื้นที่ได้ แล้วจึงบอกเพื่อนๆว่าถูกยิง ซึ่งถ้าบอกในขณะนั้น จะทำให้ลูกชุดตกใจและเสียกำลังใจ ครั้งหนึ่งชุดของเขาลาดตระเวนเข้าป่า วันนั้นฝนตกปรอยๆทั้งคืน โดยอยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่ สายตาคอยซุ่มดูข้างหน้า และปะทะกับสายตาของจ่าเพียร เหมือนจะถามว่าพวกเขาบ้าหรือเปล่า ข้าราชการอื่นๆนอนหลับสบายอยู่บนที่นอน แต่พวกเขามายืนทำบ้าอะไรตรงนี้ ทำเพื่อใครกัน จะตายตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบจากสายตาที่ว่างเปล่า และเยือกเย็นจากจ่าเพียร ตั้งแต่คราวนั้นเขาก็ไม่กล้าคิดแบบนั้นอีกเลย เมื่อต้องทำงานคู่กับจ่าเพียร จ่าเพียรเป็นคนบ้างาน เป็นคนทำงานจริง อยากจะปราบพวกนี้ให้หมด สิบกว่าปีที่ร้อยตำรวจชมทำงานด้วยกัน จ่าเพียรถูกยิงไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง ครั้งหนึ่งพลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์เดินทางเข้าเยี่ยมและขอเหรียญจากมาลาให้ และครั้งนั้นทำให้สมเพียรเอกสมยา ได้เลื่อนชั้นยศเป็นนายร้อยโดยไม่ต้องสอบ จากนั้นสมเพียรก็ไปอบรมที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประมาณสองปี และต่อมานายพลากรสุวรรณรัตน์ สมัยที่เป็นผู้อำนวยการสอบต.ได้ชักชวนให้กลับมาทำงานทางใต้ ได้รับแต่งตั้งเป็นสารวัตรที่ตำบลโกตาบารู อำเภอรามันจังหวัดยะลา จากตำแหน่งสารวัตรสถานีตำรวจภูธรตำบลโกตาบารู อำเภอรามันจังหวัดยะลา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เส้นทางชีวิตรับราชการของสมเพียรเอกสมยา ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในภาคใต้ โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สมเพียรย้ายไปเป็นสารวัตรสถานีตำรวจภูธรตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ทำงานได้สองปีก็เจอกับพิษการเมืองเข้าแทรกแซง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สารวัตรสมเพียรถูกนักการเมืองเจ้าของพื้นที่ วิ่งเต้นในผู้บังคับบัญชาสั่งย้ายไปเป็นสารวัตรสถานีตำรวจภูธร ตำบลบ้านสรงอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเพียรเจอมรสุมการเมืองอีก โดยนักการเมืองขั้วตรงข้ามกับครั้งก่อน เสนอให้ผู้บังคับบัญชาสั่งย้ายไปเป็นรองผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา ด้วยข้อหาเป็นคนของฝ่ายตรงข้าม ระหว่างนั้นสมเพียรก็ยังคงทำหน้าที่หัวหน้าชุด มีการปะทะกับกลุ่มโจรในพื้นที่ต่างๆ ต่อมาได้ปะทะกับกลุ่มโจรในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลา จนมีผู้เสียชีวิต จากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สมเพียรถูกร้องเรียนจากกรณีดังกล่าว และถูกสั่งให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตามมาด้วยเสียงประกาศของนักการเมืองท้องถิ่น ที่ห้ามสมเพียรกลับมาเหยียบพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีก ต่อมาเมื่อพ้นข้อกล่าวหา สมเพียรก็คืนสู่พื้นที่ โดยได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรป่าพยอมจังหวัดพัทลุง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า เห็นฝีไม้ลายมือของจ่าเพียร จึงเรียกไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าจังหวัดยะลา แต่สมเพียรรู้สึกอึดอัดทำงานได้ไม่ถนัด จึงขอย้ายไปสถานีตำรวจภูธรอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนโยกไปเป็นรองผู้กำกับการสถานีกิ่งอำเภอมะนังจังหวัดสตูล ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และสุดท้ายชีวิตก็กลับมาที่บันนังสตาอีก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมเพียรติดยศพันตำรวจเอก เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลา เหตุการณ์สะเทือนใจเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครูจุ้ยหรือจูหลิง ครูผู้ช่วยบ้านกูจิงลือปะ อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส สาวเหนือผู้สอบได้อันดับหนึ่ง และสมัครใจมาเป็นครูในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยเหตุผลว่าที่นั่นหาครูได้ยากเต็มที ต่อมาเธอโชคร้ายกลายเป็นเหยื่อ ถูกโจรคุมขังในอาคาร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใกล้กับมัสยิดประจำหมู่บ้าน และถูกรุมทำร้าย เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือเธอออกมาได้ในวันรุ่งขึ้น สภาพอยู่ในอาการสาหัส ศีรษะถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง แม้แพทย์จะพยายามช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่อาจยื้อชีวิตเธอไว้ได้ และในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครูจูหลิงก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เหตุการณ์ความรุนแรงดังกล่าว มิได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเท่านั้น หากแต่ในพื้นที่อื่นๆ ก็ส่อเค้าความรุนแรงขึ้นทุกขณะ รวมทั้งพื้นที่ตำบลบาเจาะอำเภอมนังสตาจังหวัดยะลา พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สีแดง พวกโจรประกาศกร้าวห้ามตำรวจทหารเข้าพื้นที่ ช่วงเวลานี้นี่เอง สมเพียรเอกสมยารับตำแหน่งผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรบันนังสตา เผชิญหน้ากับสถานการณ์พื้นที่สีแดง สมเพียรลงพื้นที่พบปะชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่น พร้อมกับเดินหน้าเปิดพื้นที่สีแดง ปลุกใจกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกำนันกินเบี้ยรัฐบาลไทย ไม่ทำงานบ้างหรือ โจรครองบ้านครองเมืองหมด ไปบอกมันด้วยว่า จ่าเพียรกลับมาแล้ว กิตติศัพท์ตั้งแต่ยังเป็นจ่าเพียร ทำให้คนเฒ่าคนแก่ที่เคยเห็นฝีไม้ลายมือ เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ แม้กระทั่งคู่ปรับเก่าอย่างผู้ใหญ่เลาะแห่งตะโละเว ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลประแตอำเภอยะหา ก็ยังมาจับมือช่วยกันปราบโจร ทั้งทั้งที่เมื่อหลายสิบปีก่อนทั้งคู่เคยปะทะกัน แต่ภายหลังทั้งสองหันมาจับมือเป็นมิตรกัน และร่วมกันปราบโจรในพื้นที่ ชื่อของจ่าเพียรโด่งดังในพื้นที่เช่นไร ชื่อของผู้ใหญ่เลาะก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมเพียรเรียกประชุมทีมงาน หลังจากสายข่าวรายงานเข้ามาว่า กลุ่มโจรนำโดยนายสุริมิงปอสา กับพวกประมาณ แปดถึงสิบ คน ปรากฏตัวที่บ้านไม่ทราบเลขที่ หมู่ที่ห้าตำบลบันนังสตา เพื่อประชุมวางแผนก่อการร้ายในพื้นที่ แผนที่ระบุภูมิประเทศถูกนำมากางบนโต๊ะ ด้วยประสบการณ์และความชำนาญในการอ่านแผนที่ สมเพียรพบว่า ที่ตั้งของบ้านเป้าหมายอยู่ภายในหมู่บ้าน ที่รายล้อมด้วยบ้านของชาวบ้าน เส้นทางเข้าเป็นถนนดินและแคบ ค่อนข้างเสี่ยงต่อการบุกเข้าไป ที่สำคัญก็คือ ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร อาจจะเป็นสมาชิกผู้ก่อความไม่สงบด้วยก็ได้ การเตรียมการวางแผนจึงต้องรัดกุมรอบคอบ สมเพียรต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด บุกปฏิบัติการจู่โจมด้วยความรวดเร็ว ครั้งนั้นสามารถจับตายโจรได้ห้าศพ ยึดอาวุธปืนได้ห้ากระบอก พร้อมยุทธภัณฑ์จำนวนมาก ศพโจรทั้งหมดถูกนำไปตั้งไว้ที่ศาลพระภูมิในโรงพัก นานแล้วนะที่มันนังสตา ไม่ได้เอาโจรมาเซ่นไหว้ศาลพระภูมิ สมเพียรกล่าวเมื่อปฏิบัติภารกิจแรกหลังจากคืนถิ่นสำเร็จ